สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel
Channel
มื้อนี้นะคะ ทุกคนได้ผลไม้โบราณมาเนาะจ้ะหากินยากยากจ้ะมันก็ไม่เคยกินนะคะ
อืม
ทุกคนได้ยินใน TikTok เนาะเพิ่นพาเพิ่นพากันกิน เขาเรียกว่าชมพู่น้ำดอกไม้นะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมพี่เจน
ไม่เคยได้ยิน มันเหมือนฝรั่ง ฝรั่งสุก
คล้ายๆฝรั่งเนาะแต่แต่มันไม่ใช่นะ
ข้างนอก แต่แบบ เขย่าไปแล้วมันเป็นเสียงกรุบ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 
เม็ดน่าจะเป็นเม็ด
อืม
ชมพู่น้ำดอกไม้ เดี๋ยวเข้ามาซิมพร้อมๆกันเนาะจ้ะว่ารสชาติมันสิเป็นจังใด
อืม
อันนี้ขอลูกเล็กก่อนนะ
นะ
เพราะว่าไม่เคยกิน
กลัว กัดได้เลยเหรอ
อืม หอมมาก เม็ด เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้
อืม มันคือ มันคือชมพู่ใช่ไหม
ชมพู่น้ำดอกไม้
ชมพู่ แต่เป็นชมพู่แบบน้ำดอกไม้
สม สมชื่อว่าน้ำดอกไม้จริงๆทุกคนเพราะว่าหวานเหมือนน้ำตาล
อืม หวานมาก
หวานมากๆ
อืม
มี เอฟ ซี หลายคนเนาะจากเพื่อน inbox มาหาหมวยเนาะ คือไม่ใช่เรื่องของหมวยนะ แต่ inbox มาหาหมวยถามเรื่องพี่เจนเนาะค่ะว่า
อืม
พี่เจนทำจมูกที่ไหน พี่เจนทำหน้าอกที่ไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาให้พี่เจนบอกเนาะ
อืม
พี่เจนทำนมนานยัง
นมน่าจะประมาณ
น้องนม
ประมาณสอง สองปี มัน
มีปัญหาไหม
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลย แค่แบบว่ามีความรู้สึกว่าอย่างสมมติว่าถ้าแบบนอนอะ
อือฮึ
แรกๆเนาะมันก็จะเจ็บ แต่ตอนนี้ก็เฉยๆแล้ว
อืม
ถามว่านอนคว่ำนอนอะไรไหม นอนคว่ำได้ปกติ มันจะเหมือนแค่ความรู้สึกว่าแบบ แล้วก็นอนทับ ทับหน้าอกทับอะไรปกติเหมือนเมื่อก่อน
test ได้ไหม test ได้ไหมนิดนึง ขอ test นิดนึง
เทสยังไงเทสยังไง
test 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 ขออนุญาตนะคะทุกคน
อ่ะลอง
อันนี้ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้อนาจารอะไรนะ
เออไม่ได้อนาจารหรือทะลึ่งใดๆนะ เราอยากรู้นะว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวขอสัมผัสนิดนึง เออ ปกติอะทุกคนมันก็เหมือน
ปกติ
เหมือนของคนที่ไม่ได้ทำนะทุกคน ธรรมชาติมาก
เพราะจริงๆแล้วอะเหมือนเป็นคนเนื้อเนื้อเยอะอยู่แล้ว ก็เลยทำไม่ได้ใหญ่มาก
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำใหญ่คือด้วยความที่ถ้าคนเนื้อน้อยนะทุกคนซิลิโคนยิ่งใหญ่
อืม
มันก็เหมือนจะยิ่งยืด
อืม
เนื้อของเรากับไขมันของเรา มันเลยทำให้เนื้อบาง พอจับไปปุ๊บมันเจอซิลิโคนเลย
อืม
แต่ของพี่ที่ทำแบบว่าแค่แค่สองเก้าห้าเองนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ทำไม่ถึงสามร้อยเลย ทำเล็กมาก
จริงๆ เอ่อ เหมือนที่พี่เจนเคยบอกหมวยว่า
อืม
มัน มันไม่ มันไม่ตายตัวว่าใครต้องทำเท่านั้นเท่านี้ มันต้องดูดูเนื้อด้วยนะให้หมอประเมินอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่อ่ะ อืม คือตอนแรกคิดไปเลย คิดไปสามร้อยห้าสิบ หมอซิลิโคนมาให้ใส่
อ่ะ
แต่เขาให้เราใส่ sport bra ก่อนตอนแรก แล้วก็ยัดซิลิโคนใส่ให้เราสามร้อยห้าสิบ
อืม
เดินสามเก้า ปวดหลัง กลับไปนั่งเลย ไม่ไหวค่ะหมอ ไม่ได้ค่ะ เขาจะดูน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวส่วนสูง
อืม
แล้วก็คือถ้าสมมติว่า แต่ก็โอเคนะคือหมอก็มีจรรยาบรรณนะ เขาจะถามอาชีพเราแต่อย่างแต่คือหมอก็แนะนำดีคืออย่างเราเป็นพนักงานบริษัทแต่เราไม่ ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นพริตตี้ เอ็ม ซี ที่จะต้องอะไรมากมายเขาก็แนะนำเอาแบบไซส์นี้ดีไหมลองดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือถ้าอย่างสมมติว่าอ่านลูกค้า request อยากจะทำก็คือหมอหมอก็ทำให้แต่ก็จะแจ้งก่อนว่าทำแล้วผลเสียมันเป็นยังไงยังไง
แต่ที่เจนทำมาแล้วไม่ได้อวดกันนะ คือรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วมันดูแบบว่ามี
อืม
shape มี มีความเซ็กซี่อืม
ใช่มันใส่เสื้อผ้าสวย มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนคนผอมอยู่แล้ว น้ำหนักตอนนั้นสี่สิบห้า
อือหือ
สูงร้อยหกสิบสามแล้วคิดสภาพดูเหมือนไม้เสียผีมาก
<laughs> แกผอมมากทุกคน
ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวย
ผอมแบบไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
อันนี้หมวยไม่เคยทำนะ อันนี้ให้พี่เจนมาแชร์ประสบการณ์เนาะ
อืมอืม อืม
ว่าเออทำแล้วเป็นยังไงของหมวยนี่คือยังยังไม่ได้ทำแต่อนาคตก็อยากจะทำอยู่ เพราะว่า คือบาง คือบางคนบอกว่าทำไปทำไม อันนี้อยู่แล้ว คือ
ใช่
คือเดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้ว
เมื่อก่อนก็คิดนะพอทำมาปุ๊บ
มีแต่คนแบบว่าอยากไปทำตาม
ใช่
คือบางทีอะไรที่มัน happy นะทุกคนแล้วมันทำให้เราแบบดำเนินชีวิตได้แบบว่าอันนี้เนาะ
อืมอืม อืมอืมใช่
เราก็ทำไปเถอะทุกคน
มันมั่นใจคือทำแล้วเรามั่นใจอ่ะ
ทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครทำไปเลยค่ะ
ใช่ถ้าทำแล้วมั่นใจแล้วมีความสุขชีวิต happy ขึ้นมากกว่าเดิมทำอะไรนู่นนี่นั่น
เหมือน
happy ทำไปเลยค่ะ
เหมือนบางคนนะเจหมวยจะเล่าให้ฟังประสบการณ์ก็คือหมวยน่ะบอกแม่ว่าเออหมวยน่ะอยากทำจมูก
อืม อืมอืม
บางที่เฮาแบบว่าเออการทำจมูกมันทำให้เหมือนมี ดูมีมิติเนาะเจเนาะใบหน้าดูมีมิติแต่งหน้าง่ายขึ้น
อืมอืม อืม
และทีนี้ ป้าข้างบ้านแล้วกันอะใช้คำว่าป้าข้างบ้าน
อ๋ออ๋อ
เพิ่นบอกว่าอันบ่ต้องเฮ็ดหรอกงามอยู่แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แต่พอลูกตัวเองไปทำแล้วบอกว่าอันเฮ็ดโลดเฮ็ดตามโงเ่เฮงทำตามโงเ่เฮงเพิ่นว่าจั่งซี้ เออก็ไม่ได้โกรธอะไรแกนะแต่หมายถึงว่าแค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า บางทีเราทำด้วยงานด้วยอะไรเนาะเออแต่ก่อนขายเสื้อผ้าเนาะมันต้องใส่ถ่ายรูปถ่ายอะไรบางทีแม่ค้าสภาพหน้าแบนๆจังซี้ไผสิมาซื้อทุกคนจริงๆ
อืมใช่ อืมอืม เราก็ต้องทำเพื่อแบบเสริมความมั่นใจอะไรอย่างนี้แต่คือตอนทำ
อืม
<coughs> เราความเจ็บปวดก่อน เอาจริงๆนะถ้าได้ทำนมก่อนทำศัลยกรรมอย่างอื่นทั้งทั่วสารร่างนะถ้าทำนมอันดับแรกจะไม่อยากทำอะไรเลย
อือฮึ
คือมัน มันเจ็บอะที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนรถสิบล้อทับอะเราก็ไม่รู้แล้วไม่เคยโดนรถรถสิบล้อทับรถสิบล้อเหยียบไม่เคยโดนไงก็เลยไม่คิดไม่ออกว่าเออมันเป็นรถสิบล้อทับรถสิบล้อเหยียบหรือเปล่า
ความหนักเท่าไหนเนาะเท่ากับบุ้ง
ใช่แต่คือมันแค่รู้สึกว่าเหมือนเราอะโดนทุบทุบทุบแบบเหมือนโดน โดนตีโดนอะไรแบบหนักๆแล้วตื่นขึ้นมาแล้วคือปวดเลย ไม่มีการให้ค่อยเจ็บไม่เพราะไม่มันไม่เป็นยาชาเป็นยาสลบ
อือฮึ
มันก็จะแบบว่าตื่นมาปุ๊บ ร้องไห้ หนาวหนาวมาก คอก็แห้ง ดมยาไม่รู้อะไรสอดมาบ้าง แล้วตอนฟื้น มันกำลังหลับสบายมาก คือแค่มีความรู้สึกว่า อ่า หมอหรือพยาบาลไม่รู้ฉีดยาเข้าเส้นเลือดแล้วแล้วมันก็ปวดปวดแบบแล้วก็ปวดจนแบบยีตาแล้วก็ ไปเลยณตอนที่เราตื่นมาปุ๊บขอน้ำกินหน่อย ใช้ซิลิโคนเป็นโมติว่าเป็นเกรดดีเลยราคาก็ประมาณแสนหนึ่งประมาณเนี้ย
บอกราคานะทุกคน
อืมออกแล้วค่ะ
ไม่กักเนาะบอกหมดเลย
อ่า
แล้วก็สำหรับใครที่เอ่ออยากถามชื่อคลินิกหรือโรงพยาบาลคือยังไม่ไม่ได้ตอบตรงนี้นะก็เดี๋ยวจะไปตอบหลังไมค์เนาะถ้าใครอยากรู้จริงๆนะ
อืม อืมอืมอืม
ทักมาถามได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็สองปีแล้วเนาะของพี่เจนทำมาก็คือปกติปกตินะคะไม่มีปัญหาใดๆอือฮึ
สองปีปกติ แผลเผลออะไรก็ไม่เป็นคีลอยด์ น่าจะเป็นกับตัวพี่นะมั้งไม่ค่อยเป็นแผลคีลอยด์แบบเหมือนทำตาทำจมูกอะไรก็ไม่เป็น
อืมใช่ใช่
ไม่ค่อยเป็นอะไร
จมูกที่ว่าทำตอนนั้นก็ไม่บวมนะที่ที่ที่ออกมาเลยอะ แผลแผลเออถือว่าบวมน้อยมาก
อืม ถือว่าบวมน้อยเพราะว่ามันเป็นการแก้แล้วก็
อืม
ไปฉีดยาแก้อักเสบตลอดคือแบบประคบเย็นตลอดนอนสูงตลอดจริงนะการบวมของคนมันมาจากอะไรรู้ไหมเรานอนราบ
อ๋อ
โดยไม่มีวินัยอย่างนี้คือนั่งอย่างนี้เลยค่ะ
อันนี้แชร์ประสบการณ์จากจากจากเขาเรียกอะไรนะพี่เจนประสบการณ์จากโดยตรง
ประสบการณ์จริง จากการทำจมูก
เออ
แค่สามครั้งเองนะ สามครั้งเองถือว่าไม่น้อยถือว่าไม่เยอะนะ จริง
พี่เจนแก้จมูกสามรอบเนาะอันนี้คือรอบที่สามสุดท้ายแล้ว
ใช่ นี่คือรอบที่สาม อาจจะมีอีก
พอแล้ว
<laughs> ว้าว คือบางไม่บางทีพอมันรัดแกนไปอ่ะมันก็ดูแบบเบี้ยวข้างนึงไง
อืม
อืม อาจจะอยากเปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ เผลอๆอีกห้าปีข้างหน้ามันจะมีทรงมาใหม่
อือฮึ ไม่อายุการใช้งานป่านนี้ก็คุ้มแล้วมั้งเนาะที่ว่าทำมา
ใช่ใช่ คือถ้าเกิดว่าทำแบบโอเพนเราปรับฐานอะไรหมดแล้วเนาะ ถ้าจะเปลี่ยนทรงคือแค่กรีดแผลเล็ก semi เล็กๆแล้วก็เอาซิลิโคนออกแล้วก็ใส่ซิลิโคนให้ใหม่ที่เป็นทรงใหม่เข้าไปแค่นั้น ไม่ต้องแบบทำเวอร์วังอลังการแผลเวอร์อะเหมือนรอบที่แล้วอะไรอย่างนี้
อ่ะฮะ ก็
อืม
ก็เหมือนจมูกนี้พี่เจนทำมาก็ประมาณสามรอบแล้วก็
อืม
เอาเอาเป็นว่าหนึ่งสองไม่พูดถึงเนาะเอารอบที่สามเลยดีกว่า
ใช่รอบที่สามดีกว่า
พี่เจนใช้อะไรนะรอบที่สาม
รอบที่สามจะใช้กระดูกอ่อนข้างในจมูกเป็นเซปตัมบางคนหมอบางคนก็ใช้ซี่โครงใช้หลังหูใช้อะไรได้แต่ว่า ของของของทางนี้ใช้เป็นกระดูกอ่อนข้างใน
อือฮึ
ให้มันจบๆไปเลยคืออยากให้มันตั้งโดดเพราะว่าหลังหูเคยใช้มาแล้วก็เลยอยากเปลี่ยน ก็เลยอะ ถ้าจะเอาซี่คือที่โรงพยาบาลที่ไปทำอ่ะเขาไม่ได้ใช้ซี่โครงไง แล้วก็ไม่ได้ใช้กระดูกที่เขากระดูกบริจาคเขาเรียกอะไรนะเทคนิคของเกาหลีอ่ะ
อืม เออ เออนั่นแหละซี่โครงบริจาคนั่นแหละอืม
เออ เออนั่นแหละ คือเอาจริงๆถ้าเราทำเราก็ไม่อยากจะเจ็บหลายรอบอะไม่อยากจะมีแผลหลายที่อะคิดออกไหมมีแผลที่เดียวให้มันจบก็เลยเอาเลยค่ะจัดการข้างในทำอะไรทำไปเลยค่ะเปิดประทุนทำอะไรทำไปเลย
อืม แต่หมอได้ได้ปรับตรงนี้ไหมปรับเขาเรียกอะไรนะเจ๊ตรงข้างๆที่มัน
ตอกฐาน
ฐานอ่ะเออฐาน
ตอก ก็เป็นแผลตรงนี้สองข้างเย็บอ่าเป็นกรีดกรีดเอาเครื่องมือเข้าแล้วก็ตอกแล้วก็เย็บแผลสองข้าง แล้วก็เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้แล้วก็เป็นรูตรงนี้ สองข้างไปอย่างนี้
หมวยไม่ได้ใส่ภาพประกอบให้ดูนะทุกคนเออตัดคลิปยังไม่เก่งเนาะก็จินตนาการตามไปแล้วกันเนาะ
อืมอืม
อืม
ก็แผลยาวอ่ะคือแบบ กรีดจนเปิดถึงตรงนี้ได้อ่ะ
อ่ะฮะ
จนแบบเนี่ยถึงตรงเนี้ย
แต่คนถามเข้ามาเยอะมากแล้วคิดในใจเนาะทำไมไม่ถามกับเจ้าตัวไม่กล้าถามมาถามกับหมวยเออบางทีหมวยก็ตอบผิดตอบถูกค่ะ
พี่รู้จักที่ไปทำที่เนี้ย
อืม
นี่ก็จะแก้แล้ว
อันนี้อันนี้บ่เคยเห็นด้วยจ้ะแบบให้ให้พี่เจนแชร์
แล้วก็ แล้วก็รุ่นน้องก็ไปทำที่คลินิกเดียวกันก็จะแก้ละ
อืม พร้อมกันน่ะเหรอ
คนละรอบมีรุ่นพี่กับรุ่นน้องก็ที่ทำที่นี่แหละก็
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็จะแก้เหมือนกัน
เอาราคานี่ประมาณเท่าไหร่
เขาทำน่าจะแปดหมื่น
อืมไม่ของพี่เจน
อืม แสนสอง
รอบสุดท้ายเนาะแสนสอง
อืม ทำตามงบ จริงๆคือไม่ได้แบบว่าเอาเราดันดันไปบางทีแบบมันมีแค่นี้ก็ โอเคทำแค่นี้เพราะมันก็จะมีเลือกให้ให้เลือกอยู่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้แบบ
อือฮึ
full option แบบธรรมดาก็มี
อืม โอ้ยอยากไปทำบ้างจังแต่ไม่มีตังค์
เอาแบบธรรมดาทำอะไรก็มี
อยากทำอยู่นะเจเพื่อแบบว่า บางทีมันแต่งหน้าง่ายขึ้นนะความความแต่งหน้ามันง่ายขึ้นจริงๆไงทำจมูกทำอะไรมา
อืมอืมอืม พอนี้ขนาดเราคิดว่าคือทำตา ก็จะ เวลาเราตัดหนังตาเวลาเรามีอายุมันก็ต้องตัดอีก
อือฮึ
อืมมันไม่จบ
มันหย่อนเนาะ
ใช่ มันไม่จบ แต่ที่แน่ๆขอแค่อย่าเป็นแบบเป็นเป็นแผลเป็นหรือเป็นอะไรที่มันแก้ไม่ได้แค่นั้นพอ
แล้วแล้วที่เห็นมาเนาะอันนี้อันนี้หมวยไม่เคยทำนะแต่แต่เห็นที่คนถามมาว่าเห็นคนนี้ทำสวยคนนั้นทำสวยอยากทำบ้างทรงอะไรบอกชื่อทรงบางทีนะทุกคนหน้าแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคนนี้ทำสวยแล้วเราไปทำทรงเดียวกับเขา
อืม ใช่ ใช่ใช่
โมเมนต์ว่าเขาสิงามเด้หมอเขาก็จะเบิ่งนำว่าเนื้อเฮาหลายบ่หยังสินะเนื้อเราทำได้โด่งไหมนั่นนี่ไหมอะไรเงี้ยอัน
อืม อืมอืมอืม จริง เพราะว่าจริงๆงานแก้มันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่มันเป็นพังผืด
อ่า
เพราะอันเนี้ยอันนี้ของพี่ก็เบี้ยวข้างหนึ่งเพราะมันเป็นพังผืดคือมันเป็นมันมันแก้
มองมันมองไม่
ก็เดี๋ยวจะมาฝากสำหรับคนที่อยากจะศัลยกรรมเนาะจริงๆแล้วเคล็ดลับของของเจนเลยคือ เตรียมตัวก่อนในการศัลงดของหมักของดองของแสลงงดแอลกอฮอล์เพราะว่าเวลาเราไปเจอมีดหมอคือเลือดมันจะพุ่งแรงงดวิตามินด้วย
อืม อือฮึ
อืม ก่อนและหลังทำศัลยกรรมอย่างน้อยๆก็คือ
อืม
อ่าอาทิตย์หนึ่งถึงสิบวันประมาณนี้จริงๆแล้วถ้าอย่างตอนตอนหลังหลังทำอ่ะ
อืม
งดพวกแอลกอฮอล์ของหมักของดองของแสลงปลาอะไรอย่างเงี้ยได้คือจะดีมากเพราะว่า แผลมันจะเป็นคีลอยด์มันจะนูนอืม
เออเห็นหลายคนบอกว่าไปทำแบบศัลยกรรมมาห้ามห้ามกินปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ มันคันมันคันแล้วมันก็จะเกาไง
อ๋อ อืม
มันแดงไงมันจะเหิมขึ้นเงี้ย ทรมานนะเกาคันแล้วเกาไม่ได้ทรมานมากจริงบอกเลยมันจะแบบ
เออ นี่กลายเป็นว่าคลิปนี้ก็คือชมพู่น้ำดอกไม้ก็คือกินกินไปด้วยพูดไปด้วยเนาะอร่อยเพลินเกือบหมดเจ้โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเล่าประสบการณ์ศัลยกรรมของพี่เจนเนาะค่ะถ้าไผแบบว่ายังแบบว่าบ่เข้าใจหรือว่าอยากสอบถามกับ
อ้าว อุ้ยตายแล้ว อืม
inbox เขามาถามเพจหมวยได้ด้วยจ้าพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยแล้วก็พี่เจนไปแล้วเด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย